ขอต้อนรับสู่ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็นับว่าเป็นสองบทสุดท้ายก่อนที่จะจบ แบบฉบับเขาเรียกอะไรล่ะ เขาเรียกว่าก่อนที่จะไปเขียนแบบแนวโครงสร้างข้อมูลแบบ dynamic อะไรเงี้ยครับ ขอแนะนำสู่เรื่อง pointer นะครับ อันนี้ผมก็เขียน นำร่องไว้นิดหน่อยละ pointer คืออะไร pointer เป็นชนิดของตัวแปรครับ ที่จะไม่ได้เก็บ ที่จะเป็นประเภทที่ว่า pointer เนี่ย ก็อย่างที่มันบอกเป็นตัวชี้ ตัวชี้จะไม่ได้เก็บค่าตรงๆเอาไว้ครับ ก็คือในตัว pointer เนี่ยจะไม่สามารถเก็บค่าแบบ ไอ้พวกห้า แปดอะไรเงี้ยได้ครับ แต่ว่าจะสามารถเก็บค่าที่อยู่ของมันไว้ได้ เก็บค่าที่อยู่ของ integer ที่มันอยู่ไว้ได้ แล้วจะสามารถ ผมจะขอพูดถึง เป็นเพนแล้วกัน เรื่องของ pointer อาจจะฟังแล้วอาจจะงงๆนิดหน่อยก็ถ้างงยังไง เรื่องนี้ผมเองก็บางครั้งผมก็ตอบไม่ค่อยถูกเหมือนกัน หาใน Google ได้นะครับ สมมุติว่าคุณมีตัวแปรชื่อ A A เนี่ยเก็บห้าไว้อยู่ แล้วไอ้ตำแหน่งที่ A เก็บห้าไว้อยู่อาจจะเป็น หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 อะไรเงี้ยครับ pointer เก็บค่าแบบนี้ไว้ครับ นี่คือสิ่งที่ตัว pointer เก็บเอาไว้ แล้วมันยังไง ถ้าสมมุติว่าคุณสร้างตัวแปรชนิดหนึ่งเป็นตัวแปรชนิด pointer ขึ้นมา อ่ะ อย่างเมื่อกี้ผมสร้าง pointer p มา วิธีการแล้ว pointer p จะเก็บค่าส่วนไหนได้ เก็บค่าส่วนนี้ไว้ได้ครับ แต่ และ จะสามารถแสดงผลของ address ตัวนี้ได้ อย่างเช่น address ของ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 เนี่ย เก็บค่าห้าไว้ปุ๊บ pointer ก็สามารถชี้ไปยังที่ค่าของตัว a นี้ และนำห้ามาแสดงได้ อ่า ฟังดูก็จะงง ถ้า พูดเหมือนพวกนักวิชาการทั่วไปเราก็จะพูดเหมือน ไอเนี่ยเปรียบเสมือนบ้านเลขที่นะ เปรียบเสมือนบ้านเลขที่ที่บอกว่า แบบว่าเราอยู่ที่ไหน แล้ว ที่อยู่เราเนี่ยมีใครบ้าง ถ้าเกิดตัวแปร pointer เนี่ยก็เปรียบเสมือนได้กับไอตัวที่ใช้สำหรับค้นหาบ้านเลขที่ เพื่อที่จะค้นหาต่อไปว่ามีใครอยู่ในบ้านประมาณนี้แหละครับ อืม ผมก็พูดทฤษฎีไม่ค่อยเก่งนะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันถูกหรือเปล่า แต่ผมคิดว่าตามความเข้าใจผมเนี่ยผมเข้าใจว่าอย่างนี้นะครับ และตัวแปร pointer เนี่ย สมมุติว่าคุณสร้างตัว A กับตัว B ขึ้นมา ไอตัว pointer pointer มีสองตัวเลย แล้วผม scan f ค่า A เข้าไปครับ เอาตัว A เข้ามา ทีนี้สัญลักษณ์ของ A เนี่ยผมจะขออธิบายเพิ่มเติมขึ้น ปกติเราก็พิมพ์กันโดยหน้ามืดตามัวเราโดยไม่รู้มันคืออะไร แท้จริงแล้ว scanf ตรงนี้นะครับ จะทำการเก็บข้อมูลไปยังตำแหน่ง address ของมัน address ก็คือที่อยู่ของ A ก็คือเหมือนกับว่า scanf เนี่ยรับค่าจากผู้ใช้ แล้วไปเก็บไว้ในที่อยู่ของ A นั่นเองครับ เพราะฉะนั้น ไอ p เนี่ย pointer p เนี่ย คือตัวที่ค่าของตัวที่มันชี้ไป แต่ถ้าถามว่า p เฉยๆเนี่ย p เฉยๆปกติเนี่ย ของ pointer เนี่ยนะครับ หมายถึงตำแหน่งของที่อยู่มัน ถ้าเราให้ p เท่ากับ address a หมายความว่าอย่างนี้ครับ หมายความว่าอย่างภาพนี้เป๊ะเลยครับ ผมขอขึ้นภาพใหม่ ตอนแรกเนี่ย p กับ a นะมันไม่รู้จักกันหรอกครับ มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ ไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลย อันเนี้ยเนี่ยอันนี้ A นี่ P แต่เมื่อไหร่ที่ผ่านประโยคนี้ไปปุ๊บ หมายความว่าตัวแปร p เนี่ยได้ชี้ไปยังที่อยู่ a ก็คือ หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หมายความว่าถ้า a เป็น ห้า ตัว pointer ก็จะมีผลตามไปด้วย เช่นเดียวกัน ผมขอพิมพ์พิมพ์เพื่อเป็นการบ่งบอกว่ามันเป็นจริง เวลาแสดงค่าต้องมีตัว pointer p มาด้วยนะครับ ตัวเนี่ยตัว pointer ดอกจันเนี่ยครับ อ่ะ เสร็จแล้วผมลอง compile run เลย ผมลองพิมพ์เจ็ด เจ็ดแปดเก้า ก็แสดง เจ็ดแปดเก้า มาด้วย แต่ถามว่าตัว p ได้เก็บไว้ไหม ไม่ได้เก็บไว้ครับ ตัว p เก็บแค่ค่าที่อยู่ไว้ เพียงแต่ว่าสามารถแสดงค่าที่ a เก็บเอาไว้มาได้ นี่คือเรื่อง pointer ซึ่งเรื่อง pointer เนี้ยในถ้าเกิดในพื้นฐานโปรแกรมทั่วไปเนี่ย เราจะไม่มีใช้เยอะหรอกครับ มันจะไปใช้ในการการเขียนโปรแกรมแบบ dynamic ก็คือการเขียนโปรแกรมแบบที่จะต้องมีการจองข้อมูล แล้วก็จะมีการแบบชี้ไปตำแหน่ง node พวก node antinode อะไรเงี้ยครับ ซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องแค่สูงไปอีกทีหนึ่ง แต่นี่ก็ปูพื้นฐานให้รู้ แล้วถ้าถามว่าถ้าผมเอา B เนี่ยมาเก็บให้ A ไปชี้ที่ A อีกเหมือนเดิมก็ได้เหมือนกัน แล้วพอแสดงปุ๊บมันก็เป็นเหมือนกันเป๊ะเลยครับ แล้วทีนี้พอผมสแกน ผมสแกนใหม่สักตัว ผมสแกน A ใหม่อีกรอบ แล้วผมพิมพ์พวกนี้อีกรอบ พวกนี้ก็จะเปลี่ยนทั้งสองตัวเช่นเดียวกัน ผมเน้นทำให้เห็นภาพครับ แต่สมมติผมใส่หกไว้ สองตัวแม่งก็เป็นหก พอผมใส่เก้าสิบเก้าไป โอ้ ลืมใส่ ampersand อีกแล้วนะไม่ต้องตกใจครับอาการอย่างนี้จะเจอได้บ่อยนะครับ พอปุ๊บคาบาอะไรไม่รู้ ผมใส่ผิด ใส่หกไปปุ๊บ ก็จะกลายเป็นหกทั้งคู่ เก้าเก้า ก็เป็นเก้าเก้าทั้งคู่ เนี่ยครับ แค่นี้มันก็เห็นประโยชน์นิดหน่อยแล้ว pointer จะมีประโยชน์ตรงที่ว่าถ้าเกิดเรามีตัวแปรตัวหนึ่งนะที่มีผลโดยที่มีผลร่วมไปไปพร้อมกับไอ A ได้ด้วยนะ มันจะมีพวกระบบระบบอะไรเงี้ย มันจะมีผลร่วมไปกับอย่างเงี้ยด้วย เราเปลี่ยนแปลงตัว A ตัวเดียวเลย จะสามารถเปลี่ยนได้ทั้ง A เปลี่ยนได้ทั้ง B เปลี่ยนได้ทั้ง P ที่จริงมันไม่ได้เปลี่ยนไงครับ จริงๆมันเป็นแค่ A แต่สามารถเอาไปแสดงผลในหลายๆจุดได้ หลายคนสงสัย แล้วถ้าเกิด pointer P เนี่ยเราเอา pointer P มาบวกหนึ่งล่ะ อย่างที่ผมบอกครับ เน้นทำให้เห็นภาพ เราเอา pointer P นะมาบวกเท่ากับหนึ่ง แล้วผมแสดง A อีกตัวหนึ่ง ถามว่า A จะเป็นไปตามมันไหมครับ รันครับ ผมให้ A เป็นห้าปุ๊บ คำตอบคือ อย่างที่ทุกคนเห็นเนี่ยนะครับ ถูกต้องครับ A เป็นไปตามมันด้วย เพราะอะไร เพราะว่าสิ่งที่ตัวแปร pointer ตัวนี้เก็บเอาไว้เป็นที่อยู่ ซึ่งค่าของมันที่มันดึงมาใช้เป็นค่าที่มาจาก A เพราะฉะนั้นเวลามันเพิ่มค่าตรงตำแหน่ง pointer ของมัน มันจึงเป็นตำแหน่งของ A ไปด้วยเลย เป็นเหมือนกับ A อีกตัวหนึ่งเหมือน A โคนเอาง่ายๆ แล้วก็มาเปลี่ยนที่ตำแหน่งของ A เพราะฉะนั้นถ้าเราเปลี่ยนจากตำแหน่ง pointer นี้ ตัวที่ถูกชี้ก็จะเปลี่ยนไปด้วย พอใช้ address ร่วมกันไปแล้ว นั่นเองครับ ก็หลักๆของ pointer ผมก็ไม่รู้จะสาธยายอะไรแล้ว ก็เดี๋ยวเรื่องต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ pointer เล็กๆน้อยๆ แล้วก็คงจะจบบทกันแล้วละครับ